ครับ มาหุ้นที่เชียร์วันนี้นะครับ ตัวแรก ซี เค คือหุ้นนี่ลงมาเยอะมากนะครับ ถ้าดูราคาก็จะเห็นแต่คือได้รอบไปแล้ว เพราะว่าครั้งที่แล้วผมก็เชียร์ตอนมันลงเยอะๆเนี่ยแหละแล้วก็พอเลือกตั้งหุ้นก็วิ่งเลยนะครับ
อืม
แล้วอันเนี้ยพอด้วยความที่มันก็เล่นธีมเรื่องการเมืองเสร็จไปแล้ว
อืม
ก็ลงมาข้างล่างอีกแล้วนะครับ ผมเลยคิดว่าตรงเนี้ยเป็นจังหวะของคนที่มองเห็น ไซเคิล ใน ในการเล่นรอบนะครับ
อืม
เอ่อ เหมือนเดิมก็คือปีหน้าถ้ากลับมาเป็นธีมเลือกตั้งอีกทีเนี่ย เดี๋ยวหุ้นก็คงวิ่งอีกครั้งหนึ่ง เราก็ต้องซื้อดักก่อนตอนมันแย่ๆนะครับ ได้ราคาที่ถูกกว่า ส่วนในเชิง Fundamental เราย้ำมาเลยตลอดอยู่แล้วว่า เอ่อ Backlog เยอะกว่า Stecon ซะอีกนะครับ
อืม
ผลกระทบก็ทราบกันหมดแล้วตรงหน้าโรงพยาบาล
วชิระ
ชื่ออะไรนะ วชิระนะครับ มันก็จำกัดแค่ ไม่กี่เมตรเท่านั้นเองนะครับ
ใช่
อันนั้นก็ตัดประเด็นไปแล้ว ไม่ได้ overhang บริษัทก็จะไม่ได้บันทึกเข้ามาเป็นค่าใช้จ่ายด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
เบิกประกันได้ แล้วก็ sentiment สั้นๆ อย่างน้อยเข้ามาบวกตอนนี้ก็คือรฟม.ที่ประมูลสายสีแดงต่อขยาย สองหมื่น ล้าน อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ positive catalyst นิดนึงนะครับ ในทางเทคนิคเนี่ยจริงๆจะเห็นว่าตัวแท่งเทียนเนี่ยมันไม่ทำ new low แล้วนะ คือเริ่มยืนตรงนี้ประมาณสักห้าแท่งแล้ว
อืม
แปลว่ามันเริ่มมีแรงซื้อแนวรับแถวๆนี้นะครับ ซึ่งที่ สิบสองจุดหก เนี่ย upside มันก็เปิดค่อนข้างเยอะจาก target เรา สิบแปด บาทเนี่ยแหละ ก็เลยเป็นอันนึงเหมือนกันที่ตลาดอาจจะมองว่าอ่ะมัน ลงมาเยอะแล้ว มันเริ่มมีแรงซื้อนะครับ อันนี้ถ้าอ่านภาพตามเทคนิค แล้วก็สัญญาณจากตลาด ส่วนจุดอื่นๆเนี่ยก็คือ อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ ถึงแม้จะมีการยุบสภาเร็วๆนี้เนี่ย แต่จริงๆแล้วประมูลตัวงานที่มันผ่านครม.ไปก่อนหน้านี้เปิดประมูลได้ไม่ต้องรอรัฐบาลชุดใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรขนาดนั้นที่มันจะมีช่วง ต้องเลือกตั้งใหม่ มันจะเสียเวลาไม่ดีกับ
อืม
sector นี้ คือมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ แล้วพอเลือกตั้งเสร็จเนี่ย โครงการไหนประมูลเสร็จแล้วค่อยมาเซ็นนะครับ ซึ่งโครงการใหญ่ๆที่อนุมัติไปแล้วเนี่ยก็อย่างเช่นนะครับ ตัว High Speed โคราชหนองคายอันนี้ สองจุดสามห้า แสนล้านบาทเลย
อืม
ก็รอประมูลอยู่ แล้วก็เอ่อถ้าเข้ามาปีหน้าก็เพิ่ม backlog ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อุโมงค์ กระทู้ป่าตองนะครับ หมื่นล้าน อันนี้ก็พอสมควรเหมือนกัน แล้วก็มีหลายๆอันเหมือนกันนะครับ ที่ที่เป็นโครงการที่อยู่ใน pipeline เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังแนะนำซื้ออยู่ราคาเหมาะสม สิบแปด บาทครับ upside สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นรอบอีกครั้งหนึ่งให้เข้ามาเล่นสำหรับคนที่เล่นรอบแบบใหญ่หน่อย อาจจะต้องถือแบบผมว่า
อืม
หกถึงสิบสอง เดือนนะฮะ เล่นเล่นรอบเรื่องการเลือกตั้งอะไรไปจนปีหน้าเลย ส่วน MAGURO นะครับ ก็เชียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ หุ้นมันยังเด้งไม่ถูกใจนะครับ ผมว่า Fundamental มัน ตลาดมองข้ามไม่ได้นะเมื่อวานจริงเรามีจัด
อืม
กับบริษัทด้วยเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งข้อมูลก็ เอ่อจริงๆเขาจัดค่อนข้างเยอะช่วงนี้ คือ Opportunity Day ก็ไม่นานมานี้เองนะครับ
ถี่มาก
เราก็เชิญมาด้วยรวมแต่รวมๆก็คือยังตอกย้ำแล้วเราก็อัปเกรดด้วยหลังจากที่คุยกับบริษัทปรับ
อืม
earnings ของปีนี้ปีหน้าขึ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงอีกที แต่ Key ที่อยากจะไฮไลท์ก็คือ Same Store Sales Growth ที่พลิกกลับมาเป็นบวกที่เคยเล่าไปนะครับ
อืม
จากลบ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสามเนี่ยเขาก็เห็นตัวเลข stat ล่าสุดแล้วก็น่าจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้ ซึ่งถ้าดูค่ากลางที่เขาไกด์ก็คือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัว Gross Margin ก็จะดีขึ้นในทงคัตสึอาโอกิแล้วก็ฮิโตริชาบูนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไตรมาสสี่น่าจะทำ all time high กำไร สี่สิบหก ล้านบาท แล้วอย่าลืมว่าไตรมาสสี่เป็น High Season
อืม
หุ้นมันต้องวิ่งแรงกว่านี้นะครับ รวมถึง เอ่อ มีตัวเที่ยวดีมีคืน ซึ่งล่าสุดบริษัทก็เผยแล้วมีคนขอใช้เนี่ย
ใช่
สองหมื่น ใบเสร็จแล้วนะครับ ก็น่าจะเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับในช่วงใกล้ๆจะครบ
อืม
เพราะว่ามันก็จะหมดเดือนนี้นะสำหรับตัวเที่ยวดีมีคืนใน
สิบ สิบห้า นี้แล้ว
สิบห้า ธันวานะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคนก็จะต้องรีบออกมาใช้ให้คุ้มแหละ สองหมื่น บาทที่ใช้ได้ในกรุงเทพนะครับ แล้วของ MAGURO จุดแข็งก็คือเขาออกเป็น e-tax invoice ด้วยเพราะฉะนั้นมันขอได้
อืม
max สองหมื่น เลย
ใช่
ก็คนน่าจะมาลองแบรนด์เขาให้เต็มที่ให้ครบทุกอันนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบ ซี อาร์ เอ็ม จริงๆเขามีแก้ระบบหลังบ้านด้าน ไอ ที ด้วย เพื่อพัฒนาตัวระบบ อี อาร์ พี นะครับ
อืม
ก็เอาเป็นว่าระบบเพิ่ม improvement operation แล้วกัน เอา ไอ ที เข้ามาลด cost แล้วก็เพิ่มความสามารถในการ manage ทรัพยากรอะไรต่างๆ แล้วก็กิจกรรมของการดำเนินงานนะครับ อันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่บริษัทก็อัปเดตล่าสุด
อืม
แล้วก็ตัว ซี อาร์ เอ็ม ก็คือพวกสมาชิก ตอนนี้ก็ประมาณ สามแสน คนแล้วก็ เอ่อ ถือว่าทำได้ได้ดีมากนะ
ซึ่งสมาชิกเขาเป็นที่ดีนะ เพราะเขามีหลายแบรนด์ใช่ไหม เขารวมเป็นศูนย์รวมเดียวเนี่ย มัน มันง่ายในการ manage ครับ สำหรับเขาด้วยนะ สำหรับ เอ่อ ร้านด้วย เพราะว่าอย่าง พี่ไปลองหลายที่อย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นสมาชิกทุกแบรนด์เขาว่าก่อน แต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็เวลาจะไปนะ ต้องดูว่าเวลาก็เก็บคะแนนก็จะแยกกัน
สมมติไปยาโยอิ
เออ
ก็ต้องเปิดยาโยอิ เอ็ม เคก็มีบัตร
ใช่
เอ็ม เค ใช่ไหม แต่จริงๆเครือเดียวกันนะ
ใช่ อย่างเนี้ย อย่าง เอ่อ MAGURO ก็ต้องเป็นสะสมของ MAGURO อาโอกิ สะสมของอาโอกิ ฮิโตริ สะสมของฮิโตริ แล้วบางทีแบบมันก็เลยแบบ เอ่อ มันแยกๆกันก็จะไม่ค่อยได้ benefit อันนี้พอมันรวมกันเนี่ยมันก็ดูน่าสนใจขึ้น <coughs>
ครับ เวลายิงโปรอะไรแบบเนี้ย ผมว่ามันก็จะช่วยด้วย
อืม
ถ้าเกิดฐานคน
ใช่ <coughs>
อ่า อยู่ในตัว Membership เยอะนะครับ
อืม แล้วแบรนด์เขาเยอะมากไง บางทีมันกระจายออกไปคนก็จะ
ใช่ แล้วก็ growth ประเด็นหลักก็คือเขาจะเพิ่ม
ลำบากนิดนึง
สองถึงสาม แบรนด์ต่อปีนะครับ
อืม
อันเนี้ยก็จะเป็นจุดแข็งของเขาที่ Ecosystem ร้านค้าใน under เขาเนี่ยจะมากขึ้นเรื่อยๆความหลากหลายด้วยนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ cover ทั้งญี่ปุ่น ญี่ปุ่นสไตล์นั้นสไตล์นี้
อืม ใช่
เกาหลีก็มีปิ้งย่างนะครับ
อืม
ไม่แน่อาจจะมีเกาหลีเพิ่มอีกก็ได้ปีหน้า
อืม
ส่วนไตรปลาย ปี สองพันยี่สิบหก จะเปิดสาขาเพิ่ม คิดว่ามิยะที่รายได้สูงๆเนี่ยก็จะเปิดเพิ่มที่ Central World นะครับ แล้วบินโชเดี๋ยวจะเปิดใกล้ๆ Tisco เนี่ยก็ตรง One Bangkok
อืม
นะครับ แล้วก็เที่ยวดีมีคืนผมเล่าประเด็นนี้ไปแล้ว เพราะนั้น earnings เนี่ยเราปรับขึ้นสำหรับปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย ตอนแรก หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าล้านเนี่ยเรา up ขึ้นมาเป็น สองร้อยห้า ล้านบาทนะครับ
อืม
forward พี อี ก็จะหล่นไปเหลือแค่ สิบสี่ เท่า ส่วน multiple ราคาทำไมเราปรับขึ้นแต่เป้าไม่ขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าเอ่อเราปรับตัว พี อี target ลงนิดนึงตัวคูณจาก ยี่สิบ เหลือ สิบแปด เพราะว่าค่าเฉลี่ย industry มันก็หล่นลงมานะครับเหลือประมาณ
อืม
สิบแปด แต่ด้วยความที่ earnings มันก็ขึ้นเนี่ยจากยอดขายที่มันก็ออกมาดีกว่าคาดในไตรมาส สาม นะครับ ก็เลยทำให้ยังแนะนำซื้ออยู่ target เท่าเดิมก็ยังมี upside อยู่แล้วนะครับ ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า เนี่ย upside ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์จากราคาปัจจุบันนะครับ ก็เป็นหุ้น growth ที่เชียร์บ่อยนิดนึง แต่ก็ยังเชียร์ต่อเนื่องนะครับ Same store sales growth ก็คนที่ขยายสาขาเนี่ย แล้ว Same store sales growth ยังบวกได้ คือคือ improve ได้เนี่ยในสภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ยผมว่าก็ถือว่าดีแล้วนะครับ
อืม ใช่
แล้วก็ sales growth อันนี้โตอยู่แล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นภาพให้ดูอีกครั้งว่าแต่ละแบรนด์เป็นยังไงนะครับ ก็คิดว่ามิยะเดี๋ยวต้องเปิดเพิ่มปีหน้าแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้มัน full capacity เกินไปนะครับ
อืม
ซึ่งตัวที่มีแย่นิดนึงเนี่ยในเชิงของรายได้ต่อสาขาจะมีแค่ตัวของ Something Together กับ Tonkatsu Aoki นะครับ แต่เห็นล่าสุดเขาก็ออกโปรโมชั่น Tonkatsu Aoki อันใหม่ละ
อืม
ที่ที่เป็นเซ็ตเล็กลงเพื่อลด ticket size แต่ดึงคนมานั่งมากขึ้นนะครับ
ใช่
ก็น่าจะค่อยๆเห็นการฟื้นของยอดขายในแบรนด์ Tonkatsu Aoki แต่แบรนด์อื่นนี่มีแต่ ramp up ขึ้นนะครับ คือยังดีขึ้นต่อเนื่องอยู่ อันนี้ก็จะเป็นสาขาของเขานะครับ เผื่อจะแคปไปดู อีก key สำคัญหนึ่งก็คือวัตถุดิบเนี่ยสมสมดุลมากขึ้นนะพี่มนต์ตัวของแต่ก่อนเนี่ย
อืม
มีพึ่งพาต้นทุนแซลมอนค่อนข้างเยอะ
ใช่
ตอนที่เป็น MAGURO อย่างเดียวก็มันจะเป็นแบบแนวแซลมอนดิบใช่ไหมพี่มนต์ก็ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ raw mat เลยแล้วยังอันนี้คือรวมกับปลาอื่นด้วยนะ
อืม
แล้วปลาอื่นปกติก็ผันผวนพอสมควรนะวันนี้มันเป็นเนื้อวัว เนื้อปลาแล้วก็เนื้อหมูใกล้ๆกันหมดแล้วสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะนั้นในเรื่องของความผันผวนของ gross profit margin เนี่ยก็น้อยลงนะครับ เอ่อ ซึ่งผมว่าสำคัญนะ การที่แบบ business มันไม่ volatile เนี่ย ตลาดก็พร้อมที่จะให้พรีเมียมในเชิง valuation นะครับเพราะถ้ามันกำไรมันผันผวนเกินเนี่ย
อืม
อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ย คนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แบบไตรมาสนี้ดีมากไปเลย
อืม
ไตรนี้ไตรมาสนี้แย่ไปเลยนะ อันนี้เป็นการ diversify นะครับ รวมถึงค่าเงินบาทที่แข็งในไตรมาสนี้ จริงๆ ตอนนี้หลุด สามสิบสอง แล้วนะพี่มนต์
อืม
ก็ ถ้าแข็งไว้อีกเนี่ย ก็จะยิ่งได้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าหลายๆอันเขาต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นบ้างนะครับ หรือถ้าเป็นปลาก็อาจจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ
อืม
หลายๆครั้งก็ใช้เป็นสกุลดอลลาร์ในการเทรดด้วย ก็บาทแข็งแบบนี้ก็จะเป็น positive ในเชิง gross margin ที่ดีขึ้นนะครับ เพราะนำเข้าต้นทุนได้ถูกลง แล้วก็บริษัทก็กระจายรายได้ไปแบรนด์อื่นแล้วนะ จากเดิมทีถ้าดูต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย รายได้มันอยู่คนเดียวคือ MAGURO เลยนะครับตอนนี้ก็ขยายไปอื่นๆ
อืม
ซึ่งตัวที่ใหญ่ขึ้นมาเร็วเนี่ยคือตัว Hitori Shabu นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่แบรนด์ใหม่ๆที่เพิ่ง launch ไปไตรมาส สาม ไตรมาส สี่ เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะค่อยๆ ramp up แล้วก็ทำให้โปรไฟล์ของ revenue mix เนี่ยมันกระจายไปในหลายๆแบรนด์มากขึ้นนะครับ
อืม
ไม่พึ่งพาแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง ก็เราเลยปรับประมาณการขึ้นนะครับ เพื่อสะท้อน เอ่อ และคิดว่าทำไมถึง achieve เป้าเราได้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า หนึ่ง คือแผนขยายสาขานะครับ ปีหน้า สิบห้า สาขา แล้วก็ที่สุดแล้วเป้าปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็น่าจะแตะ แปดสิบ สาขาได้นะครับ
อืม
รวมถึงการเพิ่มแบรนด์ สองถึงสาม แบรนด์ต่อปีเนี่ย ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้มี ไซเคิล ของแบรนด์ เอ่อ คือแบรนด์มันก็จะมีช่วง drop นิดหนึ่งอะนะ อันนี้พูดตามความเป็นจริงนะ มันไม่สามารถดังไปตลอดเป็น
ใช่
สิบ ปี อันนั้นยากเกินนะครับ แต่เอาตัวใหม่เข้ามามันก็จะทำให้ลักษณะของ growth company ของเขาเนี่ย keep on ไปได้เรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้วก็ได้ประโยชน์บาทแข็งเรียนไปแล้ว เพราะนั้นก็คือ ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้แนะนำซื้อแบบ ทุบโต๊ะนะครับ ค่อนข้างจะแรงก็
เชียร์หลายรอบมากช่วงนี้
ใช่ครับ
ก็ก็ชอบอยู่นะครับ เป้าหมาย ยี่สิบเก้าจุดสองห้า นะครับ ได้ก็เดี๋ยวเข้า paper กันนะครับอันแรกก็จะเป็น พี อาร์ เอ็ม นะครับ ก็ เป็นห่านทองคำของเรานะครับ เราก็ชอบและยังชอบอยู่นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่า กำไรไตรมาสสี่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะลดลงได้นิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากมันจะมีเรือเนี่ยเข้าอู่ไป ยี่สิบแปด วันอยู่ลำหนึ่ง แล้วก็มีการสลับอะไรต่างๆ ก็ทำให้ utilization โดยภาพรวมเนี่ยจะลดลง คิว ออน คิว นะครับ ก็นั้นไตรมาสสี่ก็อาจจะลดลง แต่มันก็ไม่ได้เป็นประเด็นมากนัก เพราะไงก็ตามถ้าเป็นทั้งปีเนี่ยกำไรก็ยังเป็น new high อยู่นะครับ แล้วก็ มีเรื่องของตัวธุรกิจตัวเคมีเรือเคมีเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะครับ แล้วจริงๆแล้วบริษัทเนี่ยมีผลกระทบจากการที่ เรื่องไทยกัมพูชานะครับ เรื่องการวิ่งเรืออะไรต่างๆก็มีประเด็นเหมือนกันอันนี้ก็มีการเปลี่ยนเส้นทางเรือไปประเทศอินโดฟิลิปปินส์แล้วก็ติมอร์มากขึ้น ก็เรียกว่าแก้ไขไปละนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ติดอะไรละนะครับ แล้วก็มีเรื่องของรายได้พิเศษเนี่ยประมาณ สามสิบ ล้านเข้ามาในไตรมาสสี่ด้วยนะครับนั้นไตรมาสสี่โดยภาพรวมก็เชื่อว่ายังพอโอเคอยู่ แต่ว่าก็จะเห็นที่ว่ามีมีเรือเข้าอู่เนี่ยก็ทำให้ภาพรวมอาจจะ ธุรกิจอาจจะมีแบบ drop ลงนิดหน่อยแค่นั้นเอง แต่ปีหน้าเนี่ยก็จะมีการขยายกองเรือเพิ่มนะครับ ก็ ปีนี้เนี่ยเพิ่มไปแล้ว หก ลำนะครับ เป็น เจ็ดสิบ ลำนะสิ้นปี สองห้า และปีหน้าก็จะเพิ่มอีก สี่ ลำเป็น เจ็ดสิบสี่ ลำสำหรับปี สองหก นะครับ ก็จะมี CapEx เยอะนิดนึงประมาณสัก สี่ถึงห้าพัน ล้าน แต่ว่าภาพรวมๆเนี่ยก็ถือว่าธุรกิจยังดีอยู่ยังขยายตัว แล้วก็ utilization ต่างๆก็ยังดีนะครับ พี อาร์ เอ็ม ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่เรายังชอบอยู่นะครับ เป้าหมายราคา สิบ บาทเท่าเดิม ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ย้ำก็คือมี yield เนี่ยอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ อยู่ที่ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับปี สองห้า แล้วก็ สองหก นะครับนะเนี่ยเป็น yield play ด้วย กำไรก็เป็น new high ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวในเซตเลยที่ยังดูดีขนาดนี้นะครับ MAGURO พูดเป็นหมดแล้วนะครับที่น้องไบร์ทพูดไปภาพรวมก็ยังชอบนะครับเป้าหมายราคา ยี่สิบเก้าจุดสองห้า ไม่ได้ปรับแต่ปรับกำไรเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีหน้านะครับก็จะแตะสองร้อยล้านละก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน growth stock ที่น่าสนใจนะครับ MAGURO